เดี๋ยวซีโอก็ขอมาแบบว่านี่เฉยเลย
เออ เออเอาอ่ะ เฮ้ย
CEO ทำเองแล้วล่าสุด
โอ้แม่แก้วตาพี่ไม่อยากให้ต้องลากัน
คุณเป็นอะไรของคุณ
เขิน
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุดเอ ฉันคิดถึงเธอทุก
แอวลันปัดลันปัดลัน โดนเต็มเต็มตรงโป๊ะเลยพี่
ตาย นี่ฮะอันนี้ก็ อยู่ในช่องดรีมเมอร์ดรีมเมอร์
ตอนนี้กำลังโอ้
อันนี้เขาแฟนเขาไปโอ้แสง ไม่ได้เลยว่ะเย้เก้ เอาดิ
สวัสดีชาวนมัสการทุกคนครับผมและชาวจู ทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมก็เป็นเบื้องหลังนะครับผมของช่องดรีมเมอร์นั่นเองคือวันนี้เนี่ยผมมาที่เกาะล้านนะครับแล้วก็กำลังจะมาอัด MV เพลงใหม่ของผมนะครับที่มีผู้หญิงมา feat ด้วยนั่นก็คือน้องปุงปิงนะครับผมเป็นลูกแคนของพี่เนมนั่นเอง ก็คือทุกคนต้องกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับตอนนี้คือสคริปต์นะฮะเต็มโต๊ะเลยนะครับ
นี่ดูแบบว่าบังคับผ่านคอมนะครับมือถือบังคับผ่านคอม
บังคับผ่านคอมนะครับทุกคน
บังคับผ่านคอมนะครับใช้มือถือแม่งโคตรเฟี้ยวสมัยเนี้ย
สมัยนี้คือเฟี้ยวมากนะฮะ นี่ก็เป็นที่พักนะครับบรรยากาศที่พักนะครับผมนี่นะฮะ
คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอ่ะเราไม่ได้กะจะมาค้างเว้ยตอนแรกเราไม่ได้กะจะมาค้าง
ตอนแรกคือเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนแรกเราไม่ได้กะจะมาค้างเพราะว่ากะจะแบบเช้าเย็นกลับอะไรอย่างงี้แต่ไปไปมา
ใช่ เราเลยเช่าห้องแบบว่าเก็บของ
เช่าห้องแค่ห้องเดียวมาเก็บ
มันเลยแบบไม่ได้สวยแบบไม่ได้อะไรแล้วก็เป็น่แบบห้องเดียวเป็นห้องรวม
ใช แต่ปรากฏว่าคุยไปคุยมามีทั้งงานสปอนเซอร์มีทั้ง MV
คือเอาง่ายสปอนเซอร์ก็ต้องอัด ก็ต้องลง
ก็ต้องลงอีก
ใกล้วันแล้วด้วย
ใกล้วันแล้วด้วย
คือไม่ได้ดองคลิปนะแต่ว่าคือเรา plan ไว้แล้ว
เรา plan ไว้แล้วใช่ใช่
แล้วคือ MV ก็ต้องอัดเพราะว่าลงอาทิตย์หน้าแต่ว่าอันเนี้ยก็คือต้องฟังเพลงเต็มก่อนใครยังไม่ได้ฟังเพลงเต็มนะครับด้านบนครับด้านบนครับ
ใช่ ใช่ แล้วต้องบอกก่อนนะผมว่าตอนขามาเกาะล้านนะครับก็มี FC น้องๆนะเพียบเลยนะครับผมทุกคนโอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันครับขอเตรียมตัวกันนะครับเจอกัน
ใช่ครับ อ่ะเชิญครับ
ก็คืออันแรกอ่ะจะเป็นช็อตหวานที่ทะเลก็คือเริ่มดนตรีเป็น
CEO
intro ใช่ไหม ก็จะเป็นช็อตเดินเล่นชิลๆแล้วก็ถ่ายแบบมีความสุขกันอันนี้ก็ไป create กัน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ พอไหมพอไหม
พร้อมเอาเร็วกว่านี้นะ
โอเค5 4 3 2ไป คืออันนี้มุมเนี้ยที่อยากให้เป็น feel แบบ slow แล้วก็ ไม่ให้เห็นพลอย อันนี้ก็ทำอะไร อะไรแบบอันนี้นะ
slow เอา
4 3 2ลงไปหน่อยลงไปหน่อยลงไปอีกลงไปอีก ลงไปอีกลงไปอีก โอเคพอ5 4 3 2เล่น เล่นอีกเล่นอีกหวานหวานหวานตัดหวานเล่นไป
โอ้แม่แก้วตาพี่ไม่อยากให้ต้องลากันถ้าเธอไม่ว่าพี่อยากให้เรานั้นได้ฟังหัวใจดวงนี้มันมีแต่เธอไม่คราใด
ซ้ายซ้าย หันหลังหน่อยเล่นเล่น เล่นเร็วๆหน่อยเล่นเร็วๆหน่อยแบบวิ่งเล่นอ่ะ
ถ้าเราได้รักจะไม่ยอมยกไปให้ใคร โอ้แม่แก้วตาพี่ไม่อยากให้ต้องลากันถ้าเธอไม่ว่าพี่อยากให้เรานั้นได้ฟัง
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ครับดูสภาพครับ ตีนนี่ระบมเลยตอนนี้
อันนี้น้องปุ๊กปิ๊กก็รออยู่นะตอนนี้รอคิว
รอเข้าคิวรอเข้าคิว
มีคิวน้องไหมอ่ะ
ต่อไป
มีครับ
เมื่อกี้ผมว่าได้เลยแหละ
ไม่คิวหนูอ่ะ
ฮะ
คิวหนูมีไหม
มีเอาเปล่าเดี๋ยวพี่เอาให้เลย
ครับก็วันนี้นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสมาถ่ายกับพลอยนะครับผมก็ รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง เฉยเฉย เฉยๆกับคนนี้หรือคนนู้น รู้ป่าวว่าคนนู้นเขาแบบว่าเขาแบบสมกินกุงไก่รู้ป่ะ
ไม่รู้
นี่พี่เนมนะช่วยแบบทุกทิศทุกทางเลยนะจะบอกให้
โอ้ยดูอยู่ที่บอกว่าอะไรอ่ะ50,000ไลค์ใช่ไหมคลิปนั้นอ่ะ
50,000 ไลค์จะถึงแล้วด้วยประเด็นน่ะถึงแล้วมั้งโอเคครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศต่อไปกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะถ่ายกันที่โขดหินนะครับผมทุกคนเจอกันครับ
พี่ปิ๊กมา
หัวใจดวงนี้มันมีแต่เธอไม่คราใด
เอาไปปะ
เอาไปเลย ลงมา
ซีโอก็ขอมาบอกว่านี่เฉยเลย เออเอาอ่ะ เฮ้ย
CEO ทำเองแล้วล่าสุด
โอ้แม่แก้วตาพี่ไม่อยากให้ต้องลากัน
การเปิด คุณเป็นอะไรของคุณ
เขิน
ครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงฉากที่2นะครับเป็นฉากในทุ่งหญ้าสวรรค์หน้านะครับผม
เธอไม่ดำเหรอ
เนียนหรือเปล่าเราอะเนียนหรือเปล่า เนียนใกล้ชิดกับนางเอกเกินไปหรือเปล่าเราอะ
ทำงานนี่ครับทุกคนแอบไปหลับเป็น2 ชั่วโมงไม่ตื่นผมเนี่ยปลุกแล้วปลุกอีกทุกคน
เดี๋ยว
ก็เห็นหลับกันหมดอะ อยู่ฉากอะไรฮะ
ฉาก2ฮะ
เธอเข้าไหม
ยัง ก็คือ เป็นแบบเรียงไป
แบบว่า เดินไปเดิน
ใช่ไหม รอบนี้ ดูบรรยากาศ น้องปิงได้เข้าฉากยังฉาก2
น้องบิงเราต่อไป
มันมีแต่เธอแม่คราใด ถ้าเราได้รักจะไม่ยอมยกไปให้ใคร
นี่ท่อนนี้ครับท่อนนี้
เขาน้องปิงเขาน้องปิง ร้อนน้องร้อน
น้องร้อน
เดม
อะไรน้อง
ไปเดินไปเข้าซีนเป็นไงบ้างซีนเมื่อกี้
ร้อนมาก
โอ้แม่แก้วตาพี่ไม่อยากให้ต้องลากันถ้าเธอไม่ว่าพี่อยากให้เรานั้นได้ฟัง
เป็นอะไร นางเอก MV เป็นอะไรก็ไม่รู้
โอเค let's go ตั้งแต่ท่อนเกือบปิ๊งปะ ท่อนเกือบปิ๊ง
ตอนแรกพี่ยังไม่เห็นปิ๊ง พอเป็นท่อนปิ๊งปิ๊งเตรียม standby
เป็น hook 2เตรียมเข้า verse 2อ่ะ ถ่ายงานเสร็จ ว้าวไง
พี่ไม่อยากให้ต้องลากันถ้าเธอไม่ว่า พี่อยากให้เรานั้นปิ๊งตัวนะครับ
One two เคยไม่สนใจในความรักและใจไม่เคยต้องการแต่ถ้าเป็นเธอคงสุขใจนักฉันยอมให้เธอทุกอย่างแต่หัวใจดวงนี้ ไม่กล้าจะพูดออกไปได้แค่บอกฝันดีให้ตัวเธอได้ใจ
เคยไม่สนใจในความรักเราใจไม่เคยต้องการแต่ถ้าเป็นเธ คงสุขใจนะ ฉันยอมให้เธอทุกอย่าง
สองคนนั้นเขาอยู่ใกล้กันตลอดเลย
เออเหรอเนี่ยมันยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ เนียนสั่งแล้ว สั่งแล้วไม่ได้
น้องเขาแค่จะมาดูเฉยๆเออ
อ๋อเหรอจะมาดูใช่ไหม
ยังไง
ทำไมเราเขินเราเป็นอะไรยิ้มตลอดเวลาเนี่ยเรามีความสุขตลอดเวลาเลยเนี่ย
แดดมันร้อน
อ๋อแดดมันร้อน
เออมันก็เหมือนกับแดด
อ๋อ ทำไมฮะ
ความรักมันบังตา ตาเกิน
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุดเอฉันคิดถึงเธอที่
โดนเต็มเต็มตรงโป๊ะเลย
ไอ้ทีมกล้องเบี้ยวเลย
หัวมึงแข็งขนาดนี้เหรอดรีมเมอร์
แข็งนี่ แข็งมาก
หัว
หัวโนเลยอ่ะ อุ้ยมึนจริงนะเนี่ยมึนจริงนะเนี่ย
มา เหลือตอนสุดท้าย
ตอนสุดท้ายของตรงนี้ละ
ก่อนนะ อะไรวะ ไอ้เหี้ย
ยาวเลยนะ
อะไรวะ อะไรวะ มาเลยรีบ ตอนแรกเป็นสองคนก่อน น้องปิ๊งยืนอยู่จุดนั้นนะครับ ยืนเตรียมตัว standby
ตอนนี้ ช็อตที่ทุ่งนาเสร็จแล้วนะไม่ใช่ทุ่งนาวงหญ้านะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราช็อตสุดท้ายครับที่เราจะไปถ่ายกันนะนั่นก็คือช็อตที่มันเป็นทะเลตอนช่วงเย็นนะครับถ้าถามว่าทะเลตอนช่วงเช้ากับทะเลตอนช่วงเย็นจะต่างกันยังไงนะครับผมก็สภาพอากาศนะครับผมทางภูมิศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับผมทางทะเลตอนเหนือกับทะเลตอนใต้เนี่ยนะครับผมซึ่งทาง โอเคครับ ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงฉากสุดท้ายแล้วนะฮะ เราก็จะมาปิดที่ทะเลเหมือนเดิมนะครับคือตอนแรกเนี่ยเรามีแผนว่าเราจะไปทั้งคาเฟ่ทั้งที่ไหนนะหลายที่เนาะแต่ด้วยความที่ว่ามันมีอุบิเหตุนะครับในการนอนนะฮะ
ไปเรื่องแสงด้วยเรื่องอะไร
เรื่องแสงด้วย
คือแสงมันจ้ามาก
ใช่เพราะว่าแสงทางทิศตะวันออกเนี่ยกับทิศตะวันตกเนี่ยมันต่างกัน
มันเอาอีกแล้ว
ถูกไหม ใช่ไหมแล้วอันนี้เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ตะวันตกแล้วเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
แล้วที่กำลังตกดิน ทำไมมันส่งมาทางนี้ทำไมตะวันตกมันไม่อยู่ทางนี้
ส่งสัตว์คืนสู่ธรรมชาติ
อันนี้ย้อนแสงนะเพราะฉะนั้น reflect ฝั่งซ้ายเลย ขอแบบหน้าเงาวิ้งวิ้ง
ได้ปะ โอ้
ตึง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  แก้วตา พี่ไม่อยากให้ต้องลากัน เธอไม่ว่า เรานั้นได้กัน หัวใจนี้เธอไม่
จะเปื่อยลงไปในนั้น
ได้หากจะไม่ยอมยกไปให้ใคร โอ้โห
สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ไปฟังเพลงนะครับก็ไปฟังกันได้เพราะว่าถ้า spoil นี้ปล่อยนะครับเพลงก็น่าจะปล่อยก่อน spoil นี้แล้วนะครับผมทุกคน
ใช่
เรียกว่าเบื้องหลังอย่าเรียกว่า spoil เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากดูเบื้องหลังการตัดต่ออะไรก็ไปดูช่อง Business Channel ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากดูนะครับผมการตัดต่อรูปภาพที่เจ๋งนะครับผมการใช้ Photoshop ที่โหดมากก็ Mac Expert นะครับผม
ครับผมก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ
และก็นี่นะครับผม นี่เป็นน้องฝึกงานใหม่ของพี่ฟุกนะฮะนี่รุ่นเดียวกันกับผมนะแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
อะไรนะ
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
เออน้องมาหาประสบการณ์
พี่โทษ แต่รุ่นเดียวกับผมไงผมก็ต้องเรียกว่าเพื่อน
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับนี่เลยนางเอก MV นะครับ พลอยนะครับผมก็พี่เนมฝากมาไว้ยังไงก็ตามนั้นนะจ๊ะขอบคุณมากที่มาช่วยถ่าย MV นะ ขอบคุณมากครับแล้วก็ที่สำคัญเลยขาดไม่ได้เลยคนนี้ featuring นี่น้องปุ้งปิ๊งครับผมนี่ ฝากผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อย
ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วย
ใครว่าจะเสียงดังเหมือนเธอ
ไม่พูดดังๆเลยพูดดังๆเลย
ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ
ไม่ดังกว่านี้ดังกว่านี้ดังกว่านี้
ก็ฝากติดตามอ่ะ
200,000 sub นะถ้าดังกว่านี้200,000 sub เลยแบบช่องปุ้งปิงนะคะอย่างนี้เลย
ก็ฝากติดตามช่องปุ้งปิงนะทุกคน
มันไม่ดังพอมันไม่ดังพอนี่
อ่ะยังไงดัง
อยากเห็นของจริงไหม
โอ๊ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เคยเห็นอมนมัสการแบบ
ไม่ต้อง
สดๆไหมสดๆได้ในปาก
ไปไปไป
อ่ะ
ดูดิอะไรกันน่ะดูดิ มันเกินนะมันเกินนะดูดิ
เออหวานเกินนะหวานเกินนะ
มันเกินไปนะ
น้องเขาฝากให้นี่
ฝากคนที่รักให้เขาดูแล
ฝากคนที่รักให้เขาดูแล
<laughs> โอเคเธอปิดเร็วๆ
บ๊ายบาย
โอ้แม่แก้วตาพี่ไม่อยากให้ต้องลากันถ้าเธอไม่ว่าพี่อยากให้เรานั้นได้ฟังหัวใจตรงนี้มันมีแต่เธอแม่คราใด ถ้าเราได้